ราชินีพลิกสวรรค์ตอนที่หนึ่งร้อยห้าสิบแปด เขาปฏิบัติต่อเจ้าไม่เหมือนกัน เฮ้อเหอน่าสนใจบุตรสาวของเจียงหลินเฟิงคนนี้ช่างเป็นคนยอดเยี่ยมน่าสนใจเยี่ยงนี้จริงๆนอกจากฝูงชนจะตกตะลึงแล้วร่างหนึ่งสวมอาภรณ์สีขาวไม่ฉูดฉาดทว่าโดดเด่นท่ามกลางหมู่คนราวกับดาวล้อมเดือนในตาของเขาเป็นประกายวาววับสะท้อนให้เห็นสาวน้อยชุดดำคนนั้นที่กำลังแกล้งข่มใส่ฝูงชนอยู่ คุณชายจิ่งนางเป็นบุตรสาวของเจียงหลินเฟิงหรือคนข้างกายเขาถามด้วยความประหลาดใจ น้ำเสียงนั้นแสดงความเคารพอย่างยิ่งแม้กระทั่งดวงตายังแสดงออกถึงความเทิดทูนบูชาบุคคลตรงหน้า หลงจิงผงกศีรษะเส้นผมสีหมึกพลิ้วไหวเองแม้ไร้คลื่นลม เคยแต่ได้ยินว่าบุตรชายของเจียงหลินเฟิงเป็นอัจฉริยะกลับไม่รู้เลยว่าบุตรสาวของเขาก็เก่งกาจเช่นนี้หลิงเจี้ยงที่อายุสิบสามดูแล้วทั้งโฮจินไม่สิดูแล้วทั่วทั้งแดนใต้มิมีผู้ใดเหมือนแน่นอน คนอื่นต่างพยักหน้าตามอย่างเห็นด้วย ต่อหน้าหลงจิงพวกเขาไม่กล้าเอ่ยเสียงดังเกรงว่าจะรบกวนความสงบของเขา หลงจิงกระตุกยิ้มมุมปากเล็กน้อยและพูดในสิ่งที่พวกเขาไม่เข้าใจบางทีแม้เจียงหลินเฟิงเองอาจจะไม่รู้ก็ได้ ตุ้มมม พวกอันธพาลถูกเจียงหลีใช้พลังข่มจนสั่นเทิ้มไปทั้งร่างเขาอ่อนคุกเข่าต่อหน้านางทีละสองคนสามคนขณะเดียวกันมิต้องให้รอผู้อื่นบอกพวกเขาก็รู้ว่าตัวเองเตะโดนตอเหล็กเข้าให้แล้วหลิงเจี้ยงอายุสิบสามอากก แม้แต่เชื้อพระวงศ์ต่างก็เป็นบุคคลที่ต้องปฏิบัติอย่างระมัดระวังพวกเขาจะไปหาเรื่องได้อย่างไร แม่นางน้อยพวกเราผิดไปแล้วพวกเรามีตาหามีแววไม่ท่านผู้ยิ่งใหญ่มีพลังกล้าแกร่งปล่อยพวกเราไปเถอะหัวโจกอันธพาลตบหน้าตัวเองอย่างเอาเป็นเอาตายร้องขอชีวิตไม่หยุดหย่อน ผู้คนโห่ร้องทั่วสารทิศอย่างย้ำเหยียดพฤติกรรมเยี่ยงนี้ของพวกเขา แต่ทว่าพวกเขาไม่กล้าพูดสิ่งใดออกไปและไม่อยากผูกความแค้นกับหลิงเจี้ยงอายุสิบสามเช่นเดียวกัน มุมปากของเจี้ยงหลีเจือร้อยริมหรีตาจึงทำให้มองไม่ออกว่านางกำลังอยู่ในอารมณ์ไหน ขณะเดียวกันคนที่ให้ความสนใจกับเรื่องนี้กลับรู้สึกประหลาดใจสาวน้อยในอาภรณ์สีดำผู้นี้ไฉนถึงมีพรสวรรค์เก่งกาจเยี่ยงนี้การฝึกตนก็ดูไม่อ่อนแอกลับไม่แสดงให้เห็นถึงอารมณ์หลงทะนงตนเลยสักนิด พรสวรรค์น่าอัศจรรย์การฝึกฝนไม่อ่อนแอแต่กลับยังสามารถรักษาพื้นฐานจิตใจไม่หยิ่งผยองหรือหุนหันพลันแล่น เมื่อนึกถึงข้อนี้สายตาของฝูงชนที่มองเจียงหลีก็เปลี่ยนไป รู้สำนึกแล้วหรือเจียงหลีเก็บพลังยิ้มอ่อนเอ่ยถาม เสียงร้องขอชีวิตพลันหยุดชะงัก พวกอันธพาลพยักหน้าอย่างรู้ความราวกับไก่ที่กำลังจิกกินข้าว ไสหัวไปเจียงหลีตะคอกใส่หนึ่งคำ ฝูงชนหน้าถอดสีคำนี้คำเดียวราวกับหิมะถล่มผืนปฐพีทรงพลังเคร่งขรึมที่ใครก็มิอาจต่อต้านหรือมิอาจลบหลู่ได้ คนที่คุกเข่าพากันตะเกียกตะกายหายไปต่อหน้าต่อตาเจียงหลี เจียงหลียังคงยืนเอามือไพล่หลังตรงอยู่อย่างเดิม ตัวเล็กบอบบางแต่กลับทำให้ผู้คนมองข้ามไม่ได้ง่ายๆขณะนั้นเองนางกลายเป็นแสงเปล่งประกายที่สุดดำรงไว้ซึ่งงานฤดูล่าสัตว์ พรสวรรค์น่าตื่นตะลึงพื้นฐานการฝึกฝนรวดเร็วบุคลิกกล้าหาญสุขุมอารมณ์ใจเย็นและรอยยิ้มแฝงไปด้วยพลังแม่นางผู้นี้สามารถทะยานสู่สวรรค์ชั้นเก้าฟ้าได้แน่นอนหลงจิงเอ่ยเบาๆเขาปกปิดความชื่นชมในใจเอาไว้ไม่มิดและไม่มีผู้ใดกล้าท้วงติงในคำพูดของเขาเพราะคุณชายท่านนี้ได้รับความเคารพเชื่อถือจากผู้คนไม่เพียงเพราะพรสวรรค์ฝึกตึกตนของเขาเท่านั้นแต่ด้วยเพราะสายตาคู่นั้นของเขาแหลมคมมองทะลุปรุโปร่งทุกสิ่งงออย่างอีกด้วย นางไปถึงขั้นหลิงเจี้ยงแล้วจริงๆด้วยมู่หวานโหรพึมพำออกมา ความตกตะลึงในใจมีเพียงนางคนเดียวที่รู้ ตอนที่เจอเจียงหลีครั้งแรกการฝึกของนางเพิ่งจะขั้นที่เท่าไหร่เองผ่านไปแค่ไม่กี่เดือนนางกลับทะลุถึงขั้นหลิงเจี้ยงได้ มู่หวานโรรีตาลงเล็กน้อยเมื่อก่อนนางอาจจะไม่เห็นเจียงหลีอยู่ในสายตาแต่ตอนนี้นางกลับพบว่านางทาสตระกูลลูกคนนี้ดึงดูดความสนใจของนางสำเร็จแล้ว นางเก่งกาจขนาดนี้ข้าสู้นางไม่ไหวหรอกต่อหน้าพวกพี่สาวโจยวนไม่มีอะไรต้องปิดบังนางจึงเอ่ยขอร้องพี่ชิงเหยียนท่านพี่ช่วยข้าสั่งสอนนางหน่อยสิเจ้ากะ ในที่สุดสายตาของมู่ชิงเหยียนก็ละออกจากการจ้องมองจิ่งเยี่ย นางมองไปยังเจียงหลีที่หัวร่อต่อกระซิกกับลู่เสวียนด้วยอารมณ์ซับซ้อนอยู่บ้าง พี่ชิงเหยียนท่านช่วยข้าเถิดนะโจยวนแกว่งแขนของมู่ชิงเหยียนอย่างออดอ้อน ได้ในที่สุดมู่ชิงเหยียนก็พยักหน้าให้กับเสียงร้องอ้อนวอนของโจยวน คำตอบของนางกลับทำให้โจยวนอึ้งไปชั่วขณะหลังจากได้สติแล้วก็เผยสีหน้าดีใจออกมา มู่หวานโหรมองมู่ชิงเหยียนด้วยความตกใจราวกับเป็นมีความแปลกประหลาดนี่ไม่เหมือนสิ่งที่มู่ชิง เหยียนจะกระทำได้แต่นางก็ไม่ได้เอ่ยอะไรเพียงแค่ตอนมองไปยังไปหลี่เฟิงที่ยืนในมุมเงียบๆดวงตาของนางก็ประกายวุบไหวราวกับกำลังชั่งน้ำหนักอะไรบางอย่าง มู่ชิงเหยียนเดินไปยังทิศทางที่เจียงหลีอยู่ส่วนโจยวนก็รีบเดินตามหลังไปเช่นกัน มู่หวานโหรไร้การเคลื่อนไหวแต่กลับยืนอีกด้านส่งสายตามองตามไป แม้งานฤดูล่าสัตว์จะไม่แบ่งชนชั้นไม่จำกัดสถานะแต่ถึงอย่างไรมู่ชิงเหยียนก็มีสถานะเป็นองค์หญิงแล้วยิ่งโจยวนมีสถานะเป็นจวินจู่หากพวกนางกระทำการบุ่มบ่ามจะทำให้เป็นจุดสนใจแก่สายตาผู้คนไม่น้อยทันที ความวุ่นวายที่เกิดขึ้นท่ามกลางฝูงชนจึงทำให้เจียงหลีหยุดสนทนากับลู่เสวียน งานฤดูล่าสัตว์สำหรับนางถือเป็นโอกาสดีที่จำทำความเข้าใจถึงมาตรฐานศักยภาพของยุวชนในยุค โฮจิ้นฉะนั้นนางถึงได้มา สำหรับการแสดงอิทธิฤทธิ์ให้เป็นที่ประจักษ์ท่ามกลางสาธารณะเช่นนี้นางเองก็ไม่เคยพิจารณามาก่อน ถ้าพวกอันธพาลไม่มาหาเรื่องนาง นางก็จะไม่เปิดเผยอาณาเขตฝึกฝนของตนให้แก้ปัญหาที่ตามมาภายหลัง มู่ชิงเหยียนและจอยวนเดินมาข้างหน้าเจียงหลีทั้งสองคน โจยวนเจ้าอีกแล้วหรือหลังจากที่ลู่เสวียนเห็นโจยวนจึงเผยความเหลืออดในน้ำเสียงเล็กน้อย น้ำคำของเขาทำให้โจยวนได้รับความสะเตือนใจแต่กลับไม่ตอบโต้เพียงแต่อธิบายไปหนึ่งประโยคข้ามากับพี่ชิงเหยียน ลู่เสวียนมองไปยังมู่ชิงเหยียนแต่มู่ชิงเหยียนกลับจ้องไปที่เจียงหลีแทน เจียงหลีรู้สึกแปลกใจเล็กน้อยโจยวนตั้งตนเป็นศัตรูของนางอันนี้นางเข้าใจซึ่งเจ้าตัวซวยอย่างลู่เสวียนเป็นคนสร้างปัญหาเดือดร้อนให้ในคราวก่อน แต่เหตุไฉนองค์หญิงพระองค์นี้ถึงได้แสดงท่าทีเยี่ยงนี้กับนางณที่ห่างไกลจิ่งเย่เห็นมู่ชิงเหยียนยืนประจันหน้ากับเจียงหลีจึงขมวดคิ้วมุ่นแววตาพลันเย็นเยียบ เขาเดินจ้ำอ้าวไปยังทิศทางนั้นอย่างไม่ลังเลเลยสักนิด ยอมสู้กับข้าสักตั้งหรือไม่มู่ชิงเหยียนรุกถาม เจียงหลีกระตุกคิ้วเพราะอะไร เพราะเขาเขาปฏิบัติต่อเจ้าไม่เหมือนกันมู่ชิงเหยียนเอ่ยตอบ ฮะ เจียงหลีกระพริบตาปริบๆสีหน้างุนงงเขาเขาคนไหนผู้ชายหรือผู้หญิงสูงหรือเตี้ยอ้วนหรือผอมสวยหรือขี้เหร่ เริ่มกันเถอะชิงเหยียนพูดง่ายเกินไปแล้ว แต่เจียงหลีกลับยกมือห้ามไว้เสียก่อนเดี๋ยวก่อนท่านพูดให้ชัดเจนกว่านี้ได้ไหมเขาคนนั้นหมายถึงใครข้ารู้จักหรือไม่ข้าไม่สามารถต่อสู้กับท่านเพื่อใครที่ไหนก็ไม่รู้หรอกนะยุติธรรมซะที่ไหน มู่ชิงเหยียนขณะนั้นเองน้ำเสียงกล่าวเตือนแสนเย็นชาก็แทรกกลางขึ้นมา การปรากฏตัวของเขาทำให้เจียงหลีและมู่ชิงเหยียนหันไปมองพร้อมกันคนอื่นก็มองตามมาที่เขาด้วย เมื่อเห็นพี่ชายแววตาของเจียงหลีก็เป็นประกายและเข้าใจขึ้นมาทันทีเชี่ยองค์หญิงซิสยาคงไม่ได้ชอบเจียงเฮ่าหรอกมั้งจือๆช่างเป็นเวรเป็นกรรมจริงๆในตาประกายสุขใสของมู่ชิงเหยียนมองไปยังจิ่งเยี่ยไม่สนใจเสียงเตือนของเขานี่เป็นเรื่องระหว่างข้ากับนาง แววตาของจิงเยี่ยเฉียบคมในขณะที่เขากำลังจะเอ่ยปากพูดแต่กลับถูกเจียงหลีขัดขึ้นเสียก่อนจื้อจื้อจิงเยี่ยกลายเป็นไอ้ขี้แพ้ภายใต้เงื้อมือข้าไม่พอแถมยังไม่ยอมรับว่าแพ้หาผู้หญิงมาแก้แค้นข้าแทนอีกเช่นนั้นหรือ
ขอบคุณสำหรับการรับฟังช่อง Chentaitai ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ด้วยนะคะ